ท้าวพังคีเนี่ยนะครับได้พาไพร่พลส่วนหนึ่งเดินทางขึ้นมายังเมืองมนุษย์แล้วไปแอบยนโฉมนางไอ่ในขบวนแห่บุญบั้งไฟพญานาคกับมนุษย์ไม่อาจจะครองรักกันได้แต่ไม่รู้ด้วยเหตุผลอันใดครับท้าวพังคีก็ยังตกหลุมรักนางไอ่ตั้งแต่วินาทีแรกที่เห็นครับ
กดติดตามเลย กดติดตาม
สวัสดีครับทุกคนครับผมนิกเองครับวันนี้ผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับพญานาคหนุ่มผู้อาภัพรักหนึ่งในตัวละครสำคัญของตำนานผาแดงนางไอ่ผู้ที่เป็นต้นเหตุของการรุกรานจากเมืองบาดาลนำมาสู่การล่มสลายของเมืองเอกชะธีตาจนกลายเป็นบึงหนองหานขนาดใหญ่พญานาคหนุ่มที่ว่านั้นก็คือท้าวพังคีนั่นเองครับเรื่องราวของท้าวพังคีมันมีที่มาที่ไปยังไงแล้วมันจะสนุกสนานแค่ไหนเดี๋ยวมารับชมกันในคลิปนี้แหละครับแต่ก่อนอื่นนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปของช่องดูดิแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเอาไว้ได้เลยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ด้วยนะครับทุกคนเวลาที่ผมลงคลิปใหม่เนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์ของทุกคนนั่นเองครับส่วนถ้าหากใครไม่อยากจะเห็นคำบรรยายของคลิปก็สามารถมองหาสัญลักษณ์รูปตัว C 2 ตัวแล้วก็กดปิดการแสดงคำบรรยายไปได้เลยนะครับถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันเลยครับผม ย้อนสู่ยุคโบราณกาลณบึงหนองหารมีตำนานกล่าวขานถึงท้าวพังคีพญานาคหนุ่มผู้อาภัพรักซึ่งเป็นลูกชายของพญาศรีสุทโธพญานาคราชผู้ครองเมืองบาดาลท้าวพังคีนั้นนะครับปรากฏอยู่ในตำนานของผาแดงนางไอ่ซึ่งมีอยู่หลายสำนวนด้วยกันแม้ว่าแต่ละสำนวนนั้นจะมีเรื่องราวแตกต่างกันอยู่บ้างแต่ในทุกสำนวนต่างก็พูดถึงท้าวพังคีเหมือนกันว่าท้าวพังคีนั้นคือพญานาคหนุ่มผู้หลงรักนางไอ่พระราชธิดาของพญาขอมผู้ครองเมืองเอกชะธีตาแต่ไม่อาจจะสมหวังในความรักเนื่องจากท้าวพังคีนั้นเป็นพญานาคส่วนนางไอ่นั้นเป็นมนุษย์อีกทั้งนางไอ่เนี่ยยังมีใจรักมั่นอยู่กับผู้อื่นแล้วนั่นก็คือท้าวผาแดงเจ้าชายจากเมืองผาโพงมีหนำซ้ำจุดจบของท้าวพังคีนอกจากจะไม่สมหวังในความรักแล้วยังถูกนายพรานยิงตายอย่างน่าอนาถอยู่บนต้นไม้ในขณะที่กำลังแปลงกายเป็นกระรอกเผือกเพื่อมาแอบมองนางไอ่หญิงที่ตนรักก่อนจะกลายเป็นศพกระรอกเผือกยักษ์แล้วถูกชาวบ้านแร่เนื้อไปแจกจ่ายกันกินทั่วทั้งเมืองสร้างความแค้นให้กับพญานาคราชผู้เป็นพ่อจนต้องยกทัพขึ้นมาถล่มเมืองเอกชะธีตาให้จมลงสู่ก้นบาดาลพร้อมกับชาวเมืองทุกคนที่บังอาจกินเนื้อกระรอกเผือกลูกชายของตนจนเกิดเป็นหนองหานหนองน้ำขนาดใหญ่อย่างที่เราเห็นในปัจจุบันนี้นั่นเองครับ เรื่องราวอันน่าเศร้านี้เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นด้วยความบังเอิญนะครับแต่มันเกิดขึ้นจากแรงอธิษฐานของนางไอเมื่อชาติปางก่อนโดยเรื่องราวก่อนจะมาถึงจุดนี้จะต้องย้อนกลับไปในอดีตชาติของทั้งสองซึ่งเรื่องราวในอดีตชาติของท้าวพังคีนั้นแต่เดิมท้าวพังคีเนี่ยเป็นหนุ่มใบ้ยากจนคนหนึ่งที่เที่ยวออกขอทานไปตามบ้านเรือนของผู้อื่นจนวันหนึ่งครับหนุ่มใบ้เนี่ยไปขอทานกับบ้านเศรษฐีซึ่งเศรษฐีผู้นี้เนี่ยใจดีมากๆเขาได้ให้ความช่วยเหลือหนุ่มใบ้โดยการรับเอาหนุ่มใบ้เนี่ยมาช่วยเหลืองานในบ้านหนุ่มใบ้ก็ตอบแทนโดยการทำงานให้กับเศรษฐีโดยไม่เกี่ยงเลยว่างานนั้นจะหนักหนาสักแค่ไหนทำให้เศรษฐีเนี่ยรักใคร่เอ็นดูหนุ่มใบ้มากจึงยกลูกสาวของเขาหนึ่งคนให้เป็นภรรยาของหนุ่มใบ้แต่อาจจะเป็นเพราะนายใบ้เนี่ยไม่ได้รักลูกสาวของเศรษฐีแต่ก็ไม่อยากปฏิเสธความหวังดีของเศรษฐีด้วยทั้งสองจึงแต่งงานกันแต่หนุ่มใบ้เนี่ยไม่เคยสนใจใยดีภรรยาของเขาเลยและไม่เคยร่วมหลับนอนด้วยกันเลยแม้แต่ครั้งเดียวแต่ภรรยาเนี่ยก็ไม่เคยปริปากบอกใครให้ทราบนางปฏิบัติดูแลสามีเป็นภรรยาที่ดีของนายใบ้เสมอมาไม่เคยขาดตกบกพร่องเลยจนกระทั่งวันหนึ่งนายใบ้เนี่ยคิดถึงญาติพี่น้องของตนจึงพาภรรยาเนี่ยเดินทางกลับไปเยี่ยมบ้านเกิดโดยเศรษฐีผู้เป็นบิดาก็ได้จัดเตรียมเสบียงอาหารสำหรับเดินทางไกลใส่เอาไว้ในหาบให้กับทั้งสองโดยภรรยาเนี่ยเป็นผู้หาบเสบียงให้ส่วนหนุ่มใบ้เนี่ยไม่ได้ช่วยหาบเลยนะครับภรรยาของหนุ่มใบ้เนี่ยลำบากและก็เหน็ดเหนื่อยมากในขณะเดินทางไม่ว่าจะข้ามน้ำข้ามภูเขาบุกป่าฝ่าดงนางก็ไม่เคยบ่นเลยแม้แต่น้อยตลอดการเดินทางที่ยาวนานหลายวันจนกระทั่งเสบียงที่เตรียมมาได้หมดลงกลางทางทั้งสองเนี่ยต่างก็หิวมากหนุ่มใบ้เนี่ยได้มองไปเห็นต้นมะเดื่อต้นหนึ่งที่มีผลสุกเต็มต้นเขาจึงปีนขึ้นไปบนต้นมะเดื่อแล้วเก็บกินผลของมันแทนข้าวส่วนภรรยาก็คอยอยู่ด้านล่างรอให้สามีโยนผลมะเดื่อสุกลงมาให้กินแต่นางกลับไม่ได้รับความสนใจเลยครับเมื่อหนุ่มใบ้กินอิ่มแล้วก็ลงมาจากต้นมะเดื่อโดยไม่ได้เก็บมะเดื่อลงมาให้แก่ภรรยาเลยแม้แต่ลูกเดียวภรรยาของหนุ่มใบ้เนี่ยจึงตัดสินใจขึ้นไปเก็บกินเองครับเมื่อนางกินอิ่มแล้วก็ลงมาจากต้นมะเดื่อแต่ว่านางเนี่ยไม่เห็นสามีครับนางจึงเดินตามหาสามีไปรอบๆแต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่พบเพราะว่าหนุ่มใบ้สามีของนางได้ออกเดินทางไปก่อนแล้วโดยไม่รอนางครับทุกคนภรรยาของหนุ่มใบ้เนี่ยออกเดินทางตามหาสามีต่อไปด้วยความสิ้นหวังนางเหนื่อยและหิวจนแทบจะสิ้นใจแต่ยังโชคดีครับที่นางเนี่ยไปเจอแม่น้ำแห่งหนึ่งนางจึงลงไปอาบน้ำแล้วก็ดื่มกินเพื่อประทังชีวิตตรงริมฝั่งแม่น้ำเนี่ยจะมีต้นไทรต้นใหญ่อยู่ต้นหนึ่งครับทุกคนนางจึงนึกถึงสิ่งที่สามีทำกับนางและตั้งจิตอธิษฐานขึ้นมาว่าขอให้สามีที่ทิ้งนางไป ต้องนอนตายอยู่บนกิ่งไม้และอย่าได้มาเป็นสามีกันอีกเลยไม่ว่าจะชาตินี้หรือชาติไหนๆก็ตามด้วยแรงอธิษฐานนี้เองล่ะครับเมื่อทั้งสองสิ้นบุญในชาตินี้ในชาติต่อมาภรรยาของนายใบ้เนี่ยจึงไปเกิดเป็นหญิงงามที่มีนามว่านางไอพระธิดาของพระยาขอมผู้ครองเมืองเอกชทีตาส่วนหนุ่มใบ้ผู้เป็นสามีก็ไปเกิดเป็นพญานาคที่มีนามว่าท้าวพังคีลูกชายของพญาศรีสุทโธผู้ครองเมืองบาดาลนั่นเองครับทั้งสองเนี่ยนะครับไม่เคยรู้จักหรือพบเห็นกันเลยจนกระทั่งนางไอเนี่ยโตเป็นสาวด้วยรูปโฉมอันงดงามของนางไอจึงกลายเป็นที่เลื่องลือไปทั่วทั้งเมืองมนุษย์จนกระทั่งถึงเมืองบาดาลและทำให้ท้าวพังคีเนี่ยอยากจะเห็นหน้านางสักครั้งจนเมื่อถึงงานบุญบั้งไฟพญาขอมก็ได้มีรับสั่งให้เจ้าชายจากเมืองต่างๆทำบั้งไฟมาจุดแข่งขันกันหากบั้งไฟของผู้ใดชนะการแข่งขันในครั้งนี้ก็จะได้นางไอลูกสาวของตนไปครองซึ่งนางไอในขณะนั้นนะครับได้แอบรักใคร่กันอยู่กับท้าวผาแดงเจ้าชายแห่งเมืองผาโพงและได้ทำสัญญากันว่าจะรีบแต่งงานกันตามประเพณีซึ่งการแข่งขันบั้งไฟในครั้งนี้เนี่ยก็เป็นโอกาสที่ท้าวผาแดงจะได้ทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับนางไอและก็เป็นโอกาสของท้าวพังคีที่จะได้ขึ้นมาจากเมืองบาดาลเพื่อยนโฉมของนางไอเช่นกันครับท้าวพังคีเนี่ยนะครับได้พาไพร่พลส่วนหนึ่งเดินทางขึ้นมายังเมืองมนุษย์โดยการแปลงกายเป็นมนุษย์บ้างแปลงกายเป็นสัตว์บ้างเพื่อไม่ให้เป็นที่สงสัยส่วนท้าวพังคีนั้นแปลงกายเป็นกระรอกเผือกซึ่งชาวอีสานเนี่ยจะเรียกว่ากระฮอกด่อนแล้วไปแอบยนโฉมนางไอในขบวนแห่บุญบั้งไฟแต่ไม่รู้ด้วยเหตุผลอันใดครับที่ถึงแม้ว่าท้าวพังคีเนี่ยจะทราบดีว่าพญานาคกับมนุษย์ไม่อาจจะครองรักกันได้ท้าวพังคีก็ยังตกหลุมรักนางไอ่ตั้งแต่วินาทีแรกที่เห็นครับเมื่อบุญบั้งไฟเสร็จสิ้นลงทุกคนก็ต่างพากันกลับบ้านเมืองของตนแม้ว่าท้าวผาแดงเนี่ยจะยังไม่สมหวังที่จะครองรักกับนางไอ่ในครั้งนี้แต่กับท้าวพังคีนี่คือโอกาสที่เขาจะได้สานสัมพันธ์รักกับนางไอ่ครับท้าวพังคีเนี่ยไม่อาจจะทนนิ่งเฉยอยู่ใต้วังบาดาลได้เพราะคิดถึงแต่นางไอจึงพาบริวารเนี่ยย้อนกลับขึ้นมายังเมืองเอกชทีตาอีกครั้งโดยแปลงร่างเป็นกระรอกเผือกเหมือนเดิมแต่ที่คอเนี่ยแขวนกระดิ่งทองเอาไว้ด้วยแล้วไปเกาะอยู่บนกิ่งไม้ใกล้ๆกับห้องนอนของนางไอไต่ไปไต่มาบนยอดไม้เพื่อแอบมองหญิงที่ตนรักจนนางไอเนี่ยได้ยินเสียงกระดิ่งทองแล้วก็สังเกตเห็นกระรอกเผือกนางก็เกิดความพอใจอยากจะได้มาเลี้ยงจึงสั่งให้นายพรานฝีมือดีออกไปจับกระรอกเผือกมาให้แต่ด้วยความว่องไวของกระรอกเนี่ยนายพรานจึงจับกระรอกเผือกมาให้นางไอไม่ได้นายพรานได้ออกติดตามกระรอกเผือกตัวนี้ไปไกลหลายหมู่บ้านจนกระทั่งมาถึงต้นมะเดื่อสุกต้นหนึ่งกระรอกเผือกเนี่ยจึงหยุดกินผลมะเดื่อสุกเนื่องจากความหิวนายพรานที่ออกติดตามมาไกลเนี่ยก็เกิดความโมโห ในเมื่อการจับเป็นเนี่ยมันยากนักจึงตัดสินใจจับตายกระรอกเผือกตัวนี้โดยการใช้หน้าไม้อาบยาพิษยิงไปยังร่างของกระรอกเผือกศรของนายพรานเนี่ยนะครับพุ่งเข้าปักร่างของกระรอกเผือกหรือท้าวพังคีอย่างจังและก่อนที่ท้าวพังคีจะสิ้นใจเนี่ยท้าวพังคีได้แสดงอิทธิฤทธิ์โดยการร่ายมนต์อธิษฐานว่าขอให้เนื้อของตนมีมากมาย 8,000 เล่มเกวียนมีเหลือเฟือกินไม่รู้จักหมดแล้วก็สิ้นใจไปในที่สุดครับนายพรานกับพวกเนี่ยนะครับได้นำเอากระรอกเผือกไปชำแหละแบ่งเนื้อให้กับผู้คนทั้งบ้านใกล้บ้านไกลให้ได้กินกันอย่างทั่วถึงซึ่งแบ่งไปเท่าไหร่เนี่ยเนื้อกระรอกตัวนี้ก็ไม่หมดนะทุกคนชาวบ้านทุกครัวเรือนต่างได้เนื้อกระรอกตัวนี้ไปกินอย่างอิ่มหนำสำราญยกเว้นผู้คนที่บ้านดอนแม่ไม้ซึ่งไม่มีผัวที่พวกพรานเนี่ยไม่ได้แบ่งเนื้อไปให้กินข่าวการตายของท้าวพังคีเนี่ยนะครับทำให้พญานาคราชผู้เป็นบิดาโกรธกริ้วเป็นอย่างมากสั่งยกพลพญานาคขึ้นไปอาละวาดที่เมืองเอกชทีตาถล่มทั้งเมืองให้หายแค้นเหล่าพญานาคเนี่ยนะครับออกอาละวาดไปทั่วเมืองเอกชทีตาเสียงดังสนั่นหวั่นไหวฆ่าผู้คนล้มตายไปอย่างมากมายจนแผ่นดินเมืองเอกชทีตาเนี่ยพังทลายลงกลายเป็นหนองหานบึงน้ำขนาดใหญ่คงเหลือไว้เพียงดอนแม่ไม้แห่งเดียวเนื่องจากเป็นกลุ่มคนที่ไม่ได้กินเนื้อท้าวพังคีดังที่เราเห็นกันอยู่ในปัจจุบันนี้แหละครับและทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวของท้าวพังคีพญานาคผู้อาภัพรักที่ผมนำมาฝากทุกคนในวันนี้ครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมต้อง กราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับและถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับคลิปหน้าอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้นะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย